หมูนุ่มหนังกรอบข้าวซอยครับเป็นกระทงทอดกรอบหอมบ่ต้องปรุงอะไรอย่างเพิ่มกุ้งตัวใหญ่ๆเด็ดขาดแซ่บจี๊ดจ๊าดหอมซอสเข้มข้นเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดีสดทุกอย่างครับผัดมาได้หอมซอสเข้มข้นขายดีที่สุดในร้านกรอบนุ่มเด็ดขาดมาก ลุงหนึ่งปามากินของพรีเมียมหน่อยนะครับ ทุกคนจะรู้จัก The View วันนี้จะมาร้าน Coolly Chef อยู่ข้างหน้าของ The View Village ร้านเปิ้ลมีหลากหลาย อาหารจานเดียว อาหารฟิวชั่น อาหารสุขภาพ ของหวาน เครื่องดื่ม นั่งสบายๆ เป็นครอบครัวมานะครับ ร้านนี้ราคาบ่ได้แปงเลยนะครับ อาหารมาจานใหญ่ๆ กินจานเดียวอิ่ม ที่จอดรถจอดได้เป็นร้อยครับ เริ่มต้นที่ข้าวกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบนี้เป็นอาหารพื้นๆนะครับ แต่จะฮื้อลำจะฮื้อพรีเมียมฮื้อทีเด็ด ร้านนี้เปิ้ลมีเทคนิคของเปิ้ล หอมมาก หมูกรอบเป็นหมูกรอบครับ หมูนุ่มหนังกรอบของกินเล่นนะครับบัดใจกระทงทอง เพราะหน้าตาเหมือนกระทงทอง เป็นกระทงเหมือนกัน แต่เป็นข้าวซอยครับ เป็นกระทงทอดกรอบ แล้วข้างในเป็นเครื่องข้าวซอย หอมเหมือนกินข้าวซอยแล้วครับบ่ต้องปรุงอะไรอย่างเพิ่มเลยครับ ข้าวซอยครับครับที่แปลว่าถ้วยนะครับ อันนี้กินเล่นสาวๆชอบ ส้มตำแซลมอนนะครับแซลมอนสีส้มจี๊ดจ๊าดมาก Coolly Chef นี้จะออกแนวฟิวชั่นนะครับบัดใจส้มตำธรรมดานะครับ เป็นส้มตำแซลมอนปรุงแบบส้มตำไทยผสมวาซาบิมาเผ็ดจัดจ้านดีมาก หอมขึ้นทุกดังเลยครับถึงญี่ปุ่นถึงไทยอยู่ในจานเดียวกันเลยครับ อันนี้เย็นตาโฟนะครับ เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟ ทะเล ทะเลนี่ทะเลแต่ครับ อันนี้มาเป็นหม้อไฟนะครับ เป็นเย็นตาโฟที่เด็ดขาดมาก แซ่บจี๊ดจ๊าดหอมซอสมาก เข้มข้นรสชาติเปรี้ยวหวาน เค็มเผ็ดกำลังดีเลยครับ กุ้งสดเนื้อเด้งบัดใจกุ้งแช่แข็งนะครับ อาหารทะเลถ้าบัดสดคือจบ แต่ที่นี้สดมากๆ มาดูกันหอยแมงภู่ เด้งในปากลุงเลย สดแต่ครับ เหมือนไปจับมาตะกี้นี่เนื้อนุ่มเคี้ยวละลายในปากเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาเก๋าครับ เก๋าจะได้ถึงหู หนังบ่เหมือนปลาอื่นครับ หนังหนา เปิ้นหั่นชิ้นหนาๆหนังโจ๊กกึบๆเข้ากันเข้ากันกับซอสครับปลาหมึกนี่ใจมือกล้วยนะครับ หนาๆนุ่มๆ เด้งในปากลุงเลยครับ อาหารทะเลนี้สดทุกอย่างครับ มาถึงสั่งได้เลยครับจานนี้วุ้นเส้นผัดชะอมทะเลรวมนะครับ เด็ดขาดมาก แนะนำแหมอย่างครับ เสียงดาผัดไข่ แต่หน้าตาเปิ้นจะฟิวชั่นครับ ผัดมาได้หอมมาก ซอสเปิ้ลเข้มข้นมาก เสียงดานี่ได้ texture ครับ มีรสขมนิดเดียวนั่นคือรสชาติของผักเสียงดาที่มันสดๆมากินก็เข้าจะล้ำมากๆเลยครับ นี่แหละครับร้านที่มีอาหารฟิวชั่นนี่ต้องเอามาประยุกต์ ร้านนี้เปิ้ลประยุกต์ได้ดีมากบ่ดีลืมนะครับ Coolly Chef เนี่ยฟิวชั่นของแท้ อันนี้พาวลี present จานที่ขายดีที่สุดในร้าน ส่วนใหญ่มากันสั่งทุกโต๊ะครับ ขาหมูมาทั้งขาเลยนะครับ ชื่อเปิ้ลบอกว่าเป็นขาหมูเยอรมันบัดเดี๋ยวนี้คนไทยมาดัดแปลงจนเยอรมันนี้บอกว่ารสชาติขาหมูเยอรมันของเมืองไทยนี้ดีกว่าของกินที่เยอรมันแหมครับ ในนี้จะมีมันบดนะครับ และนี่เป็นโคสลอเป็นกะหล่ำดองแบบเยอรมันนะครับ กินกับมายองเนสหรือครีมสลัดนะครับ ยุโรปยุโรปฝรั่งฝรั่งกันเนาะ ได้ยินเสียงกรอบๆครับ กรอบมาก อันนี้เป็นแบบสไตล์ไทยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเปิ้ลรสจี๊ดจ๊าดถึงใจลุงขนาดขาหมูที่นี่ส่วนที่เป็นหนังก็กรอบส่วนที่เป็นเนื้อนุ่ม ขานี้มา4คนกินหมดนะครับใครมา Coolly Chef ต้องสั่งนะครับขาหมูเยอรมันเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านเลยครับ อาหารราคาพรีเมียมคุ้มค่าครับ ทุกอย่างมาจานใหญ่ๆ กินของคาวก็ต้องมีของหวาน ร้านนี้มีของหวานให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้เนี่ยไอศครีมกะทิข้าวเหนียวดำมะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวดำมาแบบเหนียวนุ่มเคี้ยวเพลินมากละลายในปากเลยครับ เป็นของหวานแบบกินแล้วชื่นใจ มะม่วงผลไม้เพื่อสุขภาพไอติมกะทิสดเพื่อความหวานความเย็นสะใจขนาดเลย ล้ำแต๊ๆเลยครับ อันนี้มาแบบกึ่งร้อนกึ่งเย็น มัทฉะ green tea ลาเต้ไอซ์คิวอันนี้เปิดเอา green tea ลาเต้เสิร์ฟมาพร้อมกับนมสดร้อนครับ ต้องราดลงไปเลยนะครับ อันนี้ราดลงไปตรงโรสแมรี่เนี่ยจะได้กลิ่นหอมของโรสแมรี่เป็นฟิวชั่นของแท้นะครับ นี่มัทฉะ green tea ลาเต้ไอซ์คิว หอมมัทฉะ green tea มาก มีรสมันหวานครบเลยครับ นมสดนี้อุ่นมาร้อน มัทฉะก็มีขมเล็กน้อย หอม ลำแต๊เลยครับ อาหารหวานก็เรียบร้อยแล้ว มีเครื่องดื่มสุขภาพอีกอย่างหนึ่งคะน้าน้ำผึ้งมะนาวปั่น เปิ้ลเอาคะน้าไปปั่นกับน้ำผึ้งมะนาว เข้มข้นมากเลยดูนะฮะ อันนี้ดีต่อสุขภาพ คะน้าบะหมี่เหม็นเขียวเลยนะครับ ชื่นใจขนาดครับ กินน้ำผึ้งอวนอยู่ในปาก รสชาติของมะนาวลงคอไปสายบักกินพักกินได้สบายใจมากเลย วันนี้ลุงหนึ่งอยู่กับคุณหมวดนะครับ เจ้าของ The View Village นะครับ สวัสดีครับน้องหมวด
สวัสดีครับอันหนึ่งครับผมครับ
น้องหมวดเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เฉพาะร้านนี้10 ปีแล้วครับ10 ปีปีนี้พอดีเลยครับผมครับ
ครบ10 ปีพอดีนะครับ แต่ถ้าในวงการนี้สำหรับคนรู้จักไอ้หมวด The View นี่นะครับเนี่ยมาตั้งแต่ปี 39 เนาะ
ครับเกือบ30 ปีแล้วครับ
30 ปีนะครับบัใช่แป๊บเดียวนะครับ
ครับผมครับ
สะสมประสบการณ์มาเยอะเลย ร้าน Coolly Chef by The View Village ตรงแม่เหียนะครับ ถนนวงแหวนรอบ 2 อยู่ใกล้ๆ 3 แยกแม่เหีย อันนี้เป็นหนึ่งอย่างของ The View Village เนาะครับ
ครับผมก็ถ้าอธิบายคือว่า The View Village เนี่ยมันจะเหมือนหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านหรรษานะครับเฮา
ครับ แม่มาที่นี่ละม่วน
เมครบทุกอย่างมาตั้งแต่เมื่อตอนนะครับกลับมาที่ Coolly Chef ที่นี่นะก็จะเป็นอาหารไทยนะครับอาหารยุโรปโดยนะครับพร้อม
ครับ ครับ ออกแนวฟิวชั่นเนาะ
ออนิชั่นครับผมแอร์เย็นๆสบายๆมีกาแฟอร่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็พอแมลงปุ๊บนะก็จะไปโซนที่เป็นThe View Village ซึ่งเป็นที่นั่งแบบกลางน้ำวิวดอยสุเทพงามๆนะฮะแล้วก็จะมี
อ่า มีดนตรีสดเลยนะครับ
ดนตรีสด ดนตรีสดตัวแล้วก็มีห้องคาราโอเกะด้วยครับครับห้องคาราโอเกะ
เป็นห้องชวนตั๋วเลยนะครับ
ส่วนตัวตัว
มีตั้งแต่ไซส์กี่คนขึ้นไปครับ
มีตั้งแต่S M L นะครับตั้งแต่15คนก็ได้ครับจนถึง3-40คนครับผม
อ๋อ อ๋อ นั่นนะครับ ตั้งแต่ 4-5 คนจนถึง 3-40 คนได้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับ The View Village แม่แรงเนี่ยวิวดอยสุเทพนะครับ มากันสัก 4-5 โมงแรงไปนี่นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ สบายๆ มองวิวดอยสุเทพกับข้าวลำๆนะครับ
ครับผม
บันแนมรอบดึกมีตัวนะครับ
แม่นครับผมคือเฮาก็อยากให้มันครบวงจรแต่เนาะในฮะเป็นหมู่บ้านหรรษาเนาะ
ครับ ครับ
มาแล้วนี่ครบแต่เฮาก็จะมีเป็นบาร์จะชื่อว่า The Stereo Bar นะชื่อก็บอกว่าเป็นเพลงยุค
ฟังเพลง
90แน่ 90 2000ครับผม
อ๋อ อ๋อ
ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าครับ
นั่งดื่มเครื่องดื่มสบายๆ
ครับ
ฟังเพลงม่วนๆ
ครับ ครับผม
ร้านเปิดกี่โมงครับ
ในส่วนของร้าน นี้ Coolly Chef นี่เปิด
Coolly Chef
11 โมงถึง 2 ทุ่มครับผม
The View Village มีดนตรีสดนะครับ
ครับเปิด 5 โมงถึงเที่ยงคืน
ลุงหนึ่งขอบอกเลยว่ามา The View Village แล้วทุกคนจะมีแต่ความสุขนะครับ
แม่นครับในหมู่บ้านหรรษา
แม่หมู่บ้านหันษา
อืม ครับผม
กับเขาล้ำแต้ๆเลยครับ
ครับ